ชวนมองให้เห็นถึงมุมมองเชิงบวกว่ามันไม่ได้มีแค่บ้านเรานะที่ถูกน้ำท่วม
ครับ
มันยังมีบ้านหลังอื่นๆอีกซึ่งเดี๋ยวพอน้ำลดเราจะมาช่วยกัน
อืม
ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นเดินหน้าต่อไปเขาจะใช้หลัก3สอนะครับหรือที่เรียกว่าเยียวยาใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมคนที่เขามองหาอย่างที่คุณรุ่งโรจน์บอกว่าต้องเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยมันจะสามารถแอสซูมหรือว่ามีความเป็นไปได้
ครับ ครับ
ว่าเขาอาจจะมีปัญหาทางจิตใจที่จะต้องรับการดูแลเป็นพิเศษ
ครับ
ก็มีอยู่5กลุ่มนะครับก็คือผู้สูงอายุผู้พิการผู้เจ็บป่วยเรื้อรังผู้ป่วยจิตเวชแล้วก็ผู้ป่วยติดยาเสพติดเราจะแบ่งกลุ่มนี้เป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็ผู้เจ็บป่วยเรื้อรังเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีความทุกข์ใจอยู่แล้วจากสิ่งที่เป็นมาอยู่เดิมเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงพอเจอเหตุการณ์ที่จะต้องจัดการหรือแก้ปัญหาเนี่ยเขาอาจจะมีการรับมือหรือมีความคิดที่อาจจะไม่เท่ากับคนปกตินะครับอันนี้คือกลุ่ม
อืม ครับ อา ครับ อา กระตุ้นให้เกิดความเครียดได้ง่ายขึ้น
ครับนี่คือกลุ่มใหญ่กลุ่มแรก
ครับ
อีกกลุ่มที่2ที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุไม่ใช่ผู้ป่วยแต่อันนี้คือป่วยจิตเวชไปแล้วนะครับหรือว่าเป็นผู้ป่วยที่ติดสุราเรื้อรังยาเสพติดกลุ่มนี้เนี่ยคืออยู่ในระบบการรักษาแล้ว
ครับ
แต่ว่าปัญหาน้ำท่วมหรือว่าเหตุภัยพิบัติอาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เข้าไปพบหมอหรืออาจจะขาดยา
อา
พอขาดยาก็อาจจะนำมาสู่การทะเลาะวิวาทหรือมีอาการทางจิตเพิ่ม
มีอาการกำเริบขึ้นมา
ซ้ำเติมปัญหาเข้าไปอีกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องมองหากลุ่มเสี่ยงนี้ให้ได้
ครับ อืม
ทีนี้กลุ่มแรกที่บอกว่าเป็นผู้สูงอายุผู้พิการผู้เจ็บป่วยเรื้อรังเนี่ยเขาจะเข้าไปดูครับว่ามีความเครียดอย่างไรเข้าไปพูดคุยจับมือโอบกอด อันนี้จะช่วยได้เลยนะครับถ้าเราเห็นภาพในพื้นที่การนั่งคุยกันแชร์ปัญหากันแล้วก็พยายามชวนมองให้เห็นถึงมุมมองเชิงบวกว่ามันไม่ได้มีแค่บ้านเรานะที่ถูกน้ำท่วม
ครับ ครับ
มันยังมีบ้านหลังอื่นๆอีกซึ่งเดี๋ยวพอน้ำลดเราจะมาช่วยกัน
อืม
ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นเดินหน้าต่อไป
ครับ อา
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาอาจจะ
ซึ่งไม่ต้องเป็นทีม MCAT ก็ได้ เป็นคนที่อยู่ในบ้านใกล้เคียงกัน ใครที่มีสุขภาพใจแข็งแรงกว่าเนาะอาจจะเดินไปหาบ้านข้างๆที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังอ่อนแออยู่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับแต่ว่าถ้าเป็นทีม MCAT ด้วยความเป็นสหวิชาชีพอาจจะมีการคัดกรองและส่งและจับสัญญาณได้ว่าคนนี้จำเป็นที่จะต้องเข้าไปสู่ระบบการรักษาอันนี้ก็จะคัดกรองได้เร็วแล้วก็ลดความสูญเสียที่มันซ้ำซ้อนไปอีกขั้นหนึ่งได้นะครับ
ครับ อา ครับ